การกินเท่าไรการที่เท่าไรคนอบผูกกระหมดนะเต่ไม่ได้คะแนนอาจารที่ไหนที่ไหนที่ไหนที่รรออีกล่ะเยที่ไหนองเรียบบอกกั้อกันหน่อยน่าอักการจกาที่มีนมีมูลค่าเท่าไรดีบานเกือ่บเนาะ เก่งแก่พพสองรูหมดยังยังมูอ right. right. ีกเดี๋ยวพอสองรูหมดประจันไปไปไปตัวขอเขาเกาก้าาม้พอสรูหมดเป็นสัตาโอ้ประเทศไทยก็นจะเริ่องแนามัดดีด้วยตาครับผมมามาพอสองรูเก่งหมดเลยนี่พอสองเหมือนกันเนาะนี่แบงค์ไหนครับแบงค์ร้อยเก่งมากเลย้าโดนซาตัวเมื่อแบมือนะแมือมา ตัวจากุแกแบงค์เงเลยมอีกเท่นึงครับผมอ่าป .2 ชื่อได้ครับผมชมพู่เงโกอยนเมงโกเมโกอยนเงโกลี่ชมพู่เนาะ โ่ต,าต,าตัวเล็กสมประสสม์นี้แบงอะไรแบงค์เยเยเกียงมาก,าการาคามูลค่าดูดี่าไรยี่บาทเยบาทโอ้กาทจัการที่สเกียงมากอาจารย์ตาตอ่ตเล็ก